สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพันวิจิตร เกตวิริยการ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรดาทองน้อย อยู่ประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุภัสรา ฉาพิมัย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงลลิตา กุณฑาพิพัฒน์ค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณรดา สุทิน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
วันนี้หนูจะมาพูดเกี่ยวกับโครงงานเรื่องเมล็ดพืชพอเพียงค่ะ ที่มาและความสำคัญค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นกรอบแนวคิด ซึ่งมุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจนเกิดความยั่งยืน คำว่าพอเพียงคือการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง โดยตั้งอยู่บนหลักสำคัญ3ประการคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ความพอประมาณลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ใช้ชีวิตอย่างพอควร สร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัวและชุมชน ดังนั้นเมล็ดพืชจึงสามารถนำมาใช้ทำประโยชน์ได้หลากหลายค่ะ วัตถุประสงค์ค่ะ 1. ได้ความรู้เรื่องเมล็ดพืช สามารถนำมาใช้ทำประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น ทำงานศิลปะ ผ้าป่าติก และปลูกเป็นพืชผักสวนครัวไว้รับประทานค่ะ 2. ฝึกการใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อุปกรณ์ในการประดิษฐ์ผ้าป่าติกค่ะ มีกาวค่ะ พู่กันค่ะ เมล็ดพืชค่ะ ผ้าไว้สำหรับปะติกค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ วิธีการทำผ้าปะติกค่ะ ทากาวให้ทั่วๆรูปภาพค่ะ จากนั้นให้เอาเมล็ดพืชมาวางเลยค่ะ
นี่คือภาพที่สำเร็จแล้ว เป็นไงล่ะคะ สวยไหม
ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ 1. สามารถนำเมล็ดพืชไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่น ทำงานศิลปะค่ะ 2. นะคะ สามารถดำรงชีวิตแบบพออยู่พอกิน และสามารถพึ่งพาตนเองได้จากการนำเมล็ดพืชผักไปเพาะปลูกค่ะ 3. นะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการสาธิตการเพาะเมล็ดเมลอนกันนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพศิน
สวัสดีครับ
คำหอม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครับ
ผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์ทับเอี่ยมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครับ
ต่อไปเป็นการแนะนำอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. น้ำสะอาดค่ะ 2. ครีมคีบจับเมล็ดค่ะ 3. ผ้าดิบค่ะ 4. กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ 5. เมล็ดเมลอนค่ะ 6. แก้วน้ำค่ะ พีทมอสค่ะ
ขั้นตอนและวิธีการทำมีดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 เทน้ำใส่แก้วประมาณครึ่งแก้วครับ ขั้นตอนที่ 2 นำเมล็ดเมลอนใส่ลงในแก้วครับ ทิ้งเมล็ดเมลอนไว้ในน้ำ1 ชั่วโมงนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นำเมล็ดเมลอนมาห่อในผ้าดิบนะครับ พับผ้าดิบนะครับ ขั้นตอนที่ 4 นำกระดาษหนังสือพิมพ์มาห่อซ้อนผ้าดิบนะ เก็บบ่มเมล็ดไว้ในห่อผ้านี้ 24 ชั่วโมงนะครับ หลังจากเก็บบ่มไว้ในห่อผ้านี้ 24 ชั่วโมงแล้ว นำเมล็ดออกจากผ้าดิบนะครับ
ทำหลุมดินให้เป็นแนวเฉียงค่ะ
คีบเมล็ดใส่ในดิน ขั้นตอนสุดท้ายรดน้ำเช้าเย็นเป็นเวลา 10-12 วันนะครับ
นี่คือต้นเมลอนที่ผ่านการเพาะปลูกมาแล้ว 10-12 วันนะคะ ประโยชน์ที่ได้ทำเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้ค่ะ 2. นำเมล็ดพืชเพาะปลูกทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ